ค่ะขั้นตอนแรกนะคะน้องไมค์จะแช่น้ำปูนใสก่อนนะคะ ที่แม่กำลังละลายลงไปนะคะคือปูนขาวนะคะ
ปูแดงก็ใส่ได้
ปูนแดงก็ใส่ได้ จักบาทนะ
ห้าบาท
ห้าบาท ขีดหนึ่ง
อืมเอาขีดหนึ่งใส่ขีดหนึ่งรวด
ขีดหนึ่งห้าบาท
ให้มันใสก่อน
น้ำก็ถังหนึ่งนะคะ ถัง
ถังประมาณเออกี่ร้อยลิตรเนี่ย
ถังที่ว่าเขาเอามา ใส่ปลาร้าเป็นถังใส่น้ำตาลเชื่อมใส่ก็ถังประมาณนี้แหละน้องไมค์ก็ไม่รู้จะบอกว่าเท่าไหร่เนาะ ก็แช่ไว้เลยให้ตกตะกอน เอาน้ำเต็มเลย เราจะแช่น้ำปูนใสไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ เพื่อได้เพื่อให้ได้น้ำปูนใส มาทำลอดช่องนะคะ ใบเตยนะคะเรานำมาล้างให้เรียบร้อยแล้วนำมา ซอยนะคะเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ น้ำที่เราแช่ในใบเตยตอนนี้นะคะก็จะเป็น น้ำปูนใสนะคะที่ใส่แล้วนะคะ ใบเตยนะคะหั่นเสร็จแล้วเราก็นำมาปั่นใส่กับน้ำปูนใสนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาทำลอดช่องใบเตยนะคะ ลอดช่องใบเตยนะคะด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะจะไม่เหมือนกันกับลอดช่องแก้วนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะในการทำตัวลอดช่องเราใช้อะไรบ้างนะคะ แป้งข้าวเจ้า สองร้อยกรัมนะคะน้องไม้บอกเลยนะคะ แป้งมันสำปะหลังห้าสิบกรัม น้ำใบเตยนะคะคือใบเตยแล้วก็ น้ำปูนใสปั่นรวมกันนะคะให้ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะคะ มิลลิลิตร ด้านนี้ก็จะเป็นถัง ถังน้ำปูนใสนะคะ ที่น้องไม้แช่ไว้ ทางนี้ก็จะเป็นที่กดลอดช่องนะคะน้องไม้สั่งมาใหม่ๆยังไม่ได้ใช้เลยค่ะอันเก่านะพังไปหลายอันแล้ว นี่ ค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ผสมแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปแป้งมันสำปะหลังใส่ลงไปค่ะ น้ำใบเตยใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้แป้งละลายเข้ากันดีนะคะ ค่ะทีนี้เราผสมทุกอย่างนะคะเข้าด้วยกันแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ห้านาทีนะคะแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟกวนค่ะ ค่ะเราพักแป้งไว้ห้านาทีแล้วนะคะเราก็นำมากรองก่อนที่จะนำไปกวนนะคะกรองเพื่อให้เนื้อแป้งเราเนียนนะคะ นี่เห็นไหม ก็ยังมีเศษแป้งที่เป็นก้อนเป็นอะไรอยู่นะคะแล้วก็กรอง ก่อนหนึ่งครั้งนะคะเนื้อแป้งเราจะได้เนียนๆเนาะ กวนมาจะได้สวยๆไม่เป็นตะปุตะปินะคะ
ยังละตะปูติปิ
เส้นมันจะเป็นแบบจังใดละบ่สวย แล้วน้องไม้สิให้เฮ็ดให้เบิ่งเส้นงามเป็นจังใด อ่ะทีนี้เปิดไฟเลยค่ะ
หาหมองจับก่อนเด้อ
<laughs> อัน กระทะหูรุด
ลำบากลำบนเนาะ ไฟอย่าเอาแรง กลางกลาง
พอยังทำเนี้ย
เออ
แม่นั่งตันพัดลมไว้พอดี
เอาลมพัดอีกโอ้ย
ปิดบ่ล่ะ เอาบ่ได้เปิดเลยล่ะเนาะ
ปิดแล้วพัดลมน่ะปิดแล้ว ลมธรรมชาตินี่นะ
อัน ปกติเวลากวนเราก็ใช้เตาไฟฟ้าเนาะเปิดพัดลมปานไหนมันก็บ่หนีเนาะ
อืม
<laughs> ไป วันนี้เตาไฟฟ้าพังเป็นจั่งซี้ละอย่างที่เห็น บ่แม่นแต่เตาไฟฟ้าพังกระทะก็พัง <laughs> หูหลุด เอ้าลมมาแต่ไหน
โอ้ถ้าจะกวนถ้าจะกินแค่ น้อยๆน่ะกวนใส่กระทะมีมันมีที่จับ ถ้าจะทำขายน่ะใส่หม้อ อืม
นี่
ใส่หม้อมันมีสูตรอยู่ในลอดช่องน่ะ
ทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะว่า เริ่มเป็นเศษแป้งขึ้นมาละ กระทะเริ่มร้อนละ
ใบเตยบ่กี่ใบเนี่ยใบเตยประมาณ ประมาณสิบกว่าใบเนาะ พอสิบอยู่บ่สิบเด้เนาะ สิบใบได้อยู่ดอก โอ้ เสือร้าน
กวนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ นี่เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวแป้งแล้วนะคะ น้องไม้จะถ่ายแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยตัดเท่าไหร่นะคะอยากให้ทุกคนเห็นว่า ตั้งแต่เราตั้งกระทะขึ้นมาน่ะแป้ง แป้งเราเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้างแต่ละขั้นตอนนะคะ นี่เริ่มแล้ว แป้งเริ่มเริ่มจะ จับตัวแล้วนี่ ต้องได้กวนตลอดนะคะ ไฟแก๊สมันไม่เหมือนไฟถ่านเนาะ ไฟถ่านมันแรงแล้วมันก็ค่อยๆผ่อนลง กวนให้เป็นกวนให้ได้นะคะ เส้นเราจะสวย ขนมเราจะหอม ขั้นตอนการตีแป้งนะคะ ที่จริงมันต้องมีคนจับอย่างนี้สองข้าง จับหม้อให้ หลานก็จะเป็นรุ่น <laughs> รุ่นซอยเนาะ
ใส่อารมณ์นะโซโซลาร์เซลล์
นี่นะคะนะ ค่ะ อันนี้คือสีใบเตยนะคะ สีในกล้องมันก็จะแบบสีอ่อนกว่าตัวข้างนอกนะคะ
อยู่นี่บ่ได้มีสีเลยเพเพนเติมใหม่
ฮะ
สีสีอ่อนๆนึงอยู่ในกล่องสีเข้มบ่
สีในกล้องมันเป็นสีเขียวอ่อนนะแม่
อ๋อ
แต่สีในตัวจริงเรามันจะเป็นเขียวเข้ม แต่ไม่ได้เข้มมากนะนะ
ของแม่ก็ว่าสีอ่อน
มันมีไฟ มันมีไฟนะคะ ประกอบกับแสงกล้องแสงอะไรหลายๆอย่างนะคะ อันนี้น้องไม้ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะ ทุกคน สีใบเตยล้วนๆเลยค่ะ
เขียวไปไหนเนี่ยมึงรู้
มาดูมันมันเขียวอ่อนๆ มันมันไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน
อ๋อช่างเถอะ
เพราะว่าเคยทำคลิปตอนนั้นนะ เขาก็บอกว่า สีมันทำไมมันเข้มแท้อะนะ มันแจ้งแฮง แสงมันไหล
มันก็ใส่แค่สิบใบหนึ่งเนาะ
วิธีการทดสอบว่ามันได้หรือยังไม่ได้
อ๋อนี่ยังไม่ได้เห็นไหม
มันยังไม่ไหล
เออมันยังไหล
ปื๊ดเลยนะคะ เราต้องให้ตัวแป้งน่ะไหล แล้วก็เราก็กวนไปเช็คไปก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่เนาะ อันนี้นะเป็นสูตรสำหรับมือใหม่หัดทำก็ได้นี่ ปริมาณปริมาณเท่านี้เนาะเขาจะทำง่ายเนาะแม่
อืมหัดเฮ็ดผู้ใดหัดเฮ็ดหัดหน่อยๆก่อนแล้วก็จั่งเฮ็ดหลายๆถ้าทำน้อยๆแล้วตัวไม่ขาดจะทำได้นะก็ทำหม้อใหญ่เลย
ค่อยๆเพิ่ม
คนเฮาบ่เก่ง
ไม่เก่งครั้งเดียวหรอก
อืมแม่กว่าจะเก่งแม่ก็ทำตั้งเยอะทำตั้งหลายครั้ง
เนาะ จักสีใหม่จักสีขาดจักสีเป็นจังใดจักสีเละแน่เนาะ
แม่เฮ็ดแต่อายุสิบสี่พุ่นเนาะ โตมาแม่ก็ทำโลดขนม
แต่สมัยแม่เราได้เป็นโมแป้งเอาเนาะ
โม่แป้งเอาโม่ข้าวเจ้า
อันนี้สมัยนี้มันดีหน่อยแป้งสำเร็จรูป
ใบเตยแม่ก็ยังโม่
นั่นละเท่านั้นเป็นสมัยที่ดีหน่อย
ง่าย
เทแป้งกวนโลด บางคนนะคะหาซื้อปูนปูนขาวไม่ได้นะคะซื้อปูนแดงก็ได้นะคะมีปูนแดงก็ใช้ปูนแดงก็ได้
ปูนแดงก็ได้
ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ทักมาบอกน้องไม้นะคะน้องไม้เดี๋ยวน้องไม้
จะส่งไปให้
โอนตังมาเดี๋ยวเดี๋ยวสิส่งไปให้เอาแบบซื้อไปทีเดียวทำได้แบบ เป็นปีโลด อันนี้มันก็จะมีความเงาความใส ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ
นี่เช็คครั้งที่สอง
อยากให้ อยากให้ลอดช่องสวยต้องกวนบ่อยๆเนี่ยกวนแล้วมันจะเหนียวถ้าใส่แป้งมันได้มันจะใส แต่ใส่เยอะไม่ได้เลยแป้งมัน
เหนียว
ใส่พอดีมันจะกวนยากใส่แป้งมันหลายนะ
เราจะเหนื่อยเราจะเมื่อย
อืม ใส่พอดีกะว่ามันพอดี
เราเอาความใสของมันเนาะ
อืม
กวนตลอดเนี่ยกวนไปเรื่อยๆอย่างสิละ
กวนให้มันมีความเหนียว ไม่ใช่บางคนอยากให้มัน แล้วเร็วนี่เร็วเร็วเร็วบ่
อืมเห็นให้แบบอยากให้มันสุกไวนะ
อยากให้มันอยากให้มันเอออยากให้มันได้เร็วๆน่ะพักกันเอาน้ำปูนใส่ก่อน เอาน้ำปูนใส่เยอะๆมันก็ไม่เหนียวมันได้อยู่แต่มันไม่เหนียว
มันไม่เหนียวมันมันจะอยู่ไม่นานได้แบบนี้นะพอเราเอาไปแช่ข้างนอกนะ กลัวเราจะกินเนาะขาดหมด
อืม
อันนี้นะเราเอาไว้นานก็ไม่ขาดง่ายเส้นมันยังจะเหนียวไปเรื่อย มันก็มีวิธีของมันอยู่ ต้องกวนกวนกวนไปนี่แหละทำให้ตัวแป้งเขา สุกดีสุกเสมอกันเหนียวนุ่ม
อย่าไฟแรงเด้อปานกลางเด้อ ไฟแรงหรือไม่ตั้งนานเลยเด้อเนี่ย
ถ้าเศร้ากวนก็ไหมแล้วนี่อันนี้ก็ต้องกวนอยู่ตลอดเหมือนกัน อ่าในระหว่างที่แม่ในระหว่างที่คุณแม่กำลังกวนนะคะ ทางด้านนี้น้องไม้ก็เตรียมน้ำ น้ำไว้กดลอดช่องลงไปนะคะ ใส่น้ำเยอะๆเลย นี่ที่กดเราเขาจะเป็นอย่างนี้เขาก็จะถืออย่างนี้นะคะ
ใส่น้ำไป
นี่เอาลงน้ำเลยวะ
ลงน้ำไปก่อน ก็ต้องโดนน้ำพวกนี้นะให้โดนน้ำก่อน
นี่นะคะ สั่งมาจาก Lazada นะคะมีหลายขนาดอยู่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนเราเทแป้งกดขนม
เขียวงั้นแหละ
สีในกล้องเริ่มเปลี่ยนไปละเข้มขึ้นแล้วค่ะ
ถ้าเข้มขึ้นก็แปลว่ามันสุกแล้ว
ค่ะเวลาเรากวนไปนะคะ ตัวขนมน่ะขึ้นปากหม้อนะคะ แล้วก็เอาไม้พายซอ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 ลงหน่อยนะคะ
อืมเทรดสุกแล้ว
สุกแล้วอ่ะยืดให้เบิ้งนะจ๊ะ
โอ้ เอาปิดเลยแก๊สอ่ะ
ปิดไฟ
อ้าวจะดูให้ดูหน่อยเห็นไหม
นี่ สวยงามไม่ขาด ค่ะไปดูวิธีการเทเลยค่ะ ค่ะตอนเทนะคะ
ถ้าไม่เทไม่ไม่ไม่ถนัดให้เอาไม้ให้เอาทัพพีตักเอาเด้อ อันนี้ทำมานานแล้วเลยรู้ อืม
อันนี้เราเทนะคะ แป้งเรายืดดีนะคะ ไหลดีเนาะ เนี่ยเขาก็จะไหลเองอย่างนี้นะคะ นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ จะหมดแล้ว อ่าแม่ก็จะกดนะคะ เส้นมันก็จะยาวกว่ากันไม่เหมือนกัน
อย่าอย่ากดเยอะให้ผ่อนแรงด้วยไม่งั้นมันจะ
กดแล้วก็หยุด
ไม่งั้นมันจะเป็น
ข้าวปุ้น
หมดแล้ว
อ่าทีนี้เราก็จะเปลี่ยนน้ำนะ ถ่ายน้ำ เพราะว่ามันร้อน
เบิ้งเบิ้ง
อือหือ
เดี๋ยวนะเปลี่ยนน้ำก่อนนะ
อ่ะให้แม่ไปเปลี่ยน นี่นะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนน้ำเป็นน้ำที่สองที่สามแล้ว แล้วก็ตอนนี้น้องไม้เอาน้ำแข็งใสนะคะ ให้เย็น
ถ้าถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็คือใส่น้ำแข็งครั้งแรกเลยก็ได้
ค่ะ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนบ่อยนะคะ นี่หน้าตาเส้น จะประมาณนี้นะคะ เป็นเส้นเล็กๆเรียวๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเส้นอ้วนๆให้ดูก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ
เอา ลอดช่องแก้วเนาะ
เดี๋ยวทำลอดช่องแก้วต่อนะคะ ผสมกัน เดี๋ยวจะกินให้ดูวันนี้ร้อนมาก
ทำลอดช่องแก้ว